เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรเมื่อไปเยือนเวทีใจเกินร้อยของลุงบอยกับป้าแอนค่ะทำเอาบ้านฮักทั้งสองบ้านถึงกับหลั่งน้ำตา บอกเลยว่า อ๊ะอายสกุณาพรสุดยอดสาวน้อยมหัศจรรย์ใช้ได้ตลอดพี่น้องคะฉากนี้เป็นฉากที่อ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรออกมาแสดงฉากร้องเพลงอ้อมกอดพ่อทำเอาหลายๆคนอินไปกับเพลงนี้อินไปกับฉากนี้มากๆพี่น้องคะต้องยอมรับว่าสกุณาพรแสดงได้ทุกบททุกบาทอีหลีค่ะพี่น้องแล้วสำหรับการเยือนเวทีใจเกินร้อยของอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรเมื่อวานที่ผ่านมาอ๊ะอายสกุณาพรได้แสดงหลายบทหลายบาทพี่น้องคะเพราะว่าสิเป็นบทที่แต่งตัวเป็นนักเรียนนะคะกับพี่ๆกับ กาฟิลด้วยกับหลายๆคนพี่น้องคะกระทำเอาฉากที่ถนัดของอ๊ะอายสกุณาพรนั่นก็ฉากที่สกุณาพรแก่นมากๆในชุดของนักศึกษานักเรียนพี่น้องคะในชุดของนักเรียนนะคะพี่น้องคะแล้วสำหรับมื้อนี้พี่น้องคะ อ้อมกอดพ่อฉากนี้ทำเอาแม่ๆทั้งสองบ้านฮักน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะพี่น้องอีหลาร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะมากนะคะทำให้ทุกคนคล้อยตามอินไปกับบทมากๆพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อนกแสดง สุดยอดอีหลีพี่น้องคะแล้วสำหรับ เพลงนี้ อยากให้พี่น้องหลายๆขออนุญาตไปยั่งคลิปด้วยนะคะที่ยายศรีสินำเพลงที่อ๊ะอายสกุณาพรร้องนะคะนั่นก็คืออ้อมกอดพ่อมาเปิดให้แม่ๆได้ยินได้ฟังเสียงของอ๊ะอายสกุณาพรอินไปตามเพลงนี้อินไปกับเพลงนี้จนทำให้น้ำตาไหลพี่น้องมาฟังเสียงสกุณาพรร้องเพลงนี้ฟังคักๆพี่น้องคะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่มีความหมายกินใจมากๆมีความหมายกับน้องอ๊ะอายมากๆมีความหมายกับพ่อจ๋าพงศกรมากๆพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะพี่น้อง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง แต่สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็น ที่ความคิดถึง ที่รักตอบแทนไม่พอ เธอเหนือดวงใจ ถึงชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ แต่ในใจของลูกตลอดกา พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล
พี่น้อง นี่คือเพลงที่เรียกน้ำตาจากแฟนคลับ FC ทั้งสองบ้านได้หลายคนมากๆ พี่น้องคะ แล้วสำหรับการออกมาร้องเพลงนี้ของอ๊ะอาย สกุณาพร เป็นเพลงที่มีความหมาย เป็นเพลงที่สื่อเข้าไปถึงความเป็นมาของอ๊ะอาย สกุณาพร ความห่วงใย ความผูกพันระหว่างพ่อจ๋าลูกจ๋า ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อินมากๆ พี่น้องคะ ยายสิทธิ์ฟังยังกลั้นน้ำตาบ่อยู่คือกันพี่น้องคะ เป็นเพลงที่ม่วนแฮงค่ะ แล้วสำหรับแฟนคลับ FC หลายๆ คนพี่น้องคะ เมื่อเห็นสกุณาพรร้องเพลงนี้นะคะ ก็ออกมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า น้องอ๊ะอายร้องเพลงให้พ่อฟัง น่าฟังจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ว่าซั่น สุดยอดคักลูกเอ้ย น้องอ๊ะอายนะคะ เปิดฟังห้ารอบแล้ว ม่วนคัก ว่าซั่นพี่น้อง น่ารักมากเลยค่ะ สุดยอดพ่อจ๋าลูกจ๋า ร้องเพลงให้พ่อจ๋า เพราะมากจ้า ปังๆ เด้อ ว่าซั่นพี่น้อง เพราะมาก ฟังแล้วน้ำตาไหล ซึ้งใจมากๆ เลยจ้า พี่น้องบอกเลยว่าทุกคนต้องออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกัน คือกั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆ สำหรับความสามารถของน้องอ๊ะอายค่ะ คู่พ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักมากเลย เพราะมาก สุดยอดมากเลย น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว ว่าซั่นพี่น้องคะ สุดยอดค่ะน้องอ๊ะอาย เพราะมากเลย พ่อนกใส่ชุดนี้สวยมากค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง น้องอ๊ะอายร้องเพลงเพราะมากเลย กลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ สู้ๆ มาก สู้ๆ ค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง กลั้นน้ำตาไม่อยู่ สู้ๆ นะคะ สุดยอดเลยจ้าลูก ดูตาม ดูไปร้องตามไป ปลื้มใจมากเลย พี่น้องคะ นี่บอกเลยว่าเป็นบางส่วนเท่านั้นที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ขอบอกว่าอ๊ะอาย สกุณาพร บ่ว่าสิไปเยือนเวทีใดพี่น้องคะ เรียกแฟนคลับ FC กลับมาได้หลากหลายพี่น้องคะ เมื่อครั้งก่อนที่ไปเยือนโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็มีแฟนคลับ FC ทางบ้านโตเกียวมิวสิกตามมาก็หลายคนพี่น้องคะ ที่นี่ไปเยือนบ้านใจเกินร้อยของป้าแอนลุงบอยนะคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าบ้านใจเกินร้อยยิ่งเป็นบ้านที่น่ารักมากๆ สำหรับบ้านของลุงบอยกับป้าแอนนะคะ เป็นบ้านที่เพิ่นให้โอกาสกับเด็กน้อง น้องๆ ศิลปินหลายๆ คน ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าแม่ๆ บ้านฮักทางบ้านป้าแอนลุงบอย ก็คงเมตตาอีหล่าเช่นกันพี่น้องคะ บอกเลยว่าอ๊ะอาย สกุณาพร เพิ่นเป็นอีหยังที่สร้างพลังบวกอยู่แล้วพี่น้องคะ ไผเห็นไผก็เอ็นดู ไผเห็นไผก็ฮัก สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องคะ แล้วมื้อวานที่ผ่านมา ถือว่าเป็นอีหยังที่ให้อ๊ะอาย สกุณาพรได้แสดงความสามารถหลายบทหลายบาทพี่น้องคะ ทางด้านการแสดงในบทละครก็เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ แสดงดีมากๆ ได้รับคำชมจากหลายๆ คนพี่น้องคะว่า สกุณาพรเป็นอะไรที่สุดปัง เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ลูกพ่อจ๋าพงศกรนะคะ พี่น้องคะ ฉากใดก็ตามซ่าง ขอแต่บอกว่าให้น้องได้แสดง อ๊ะอาย สกุณาพรคือถอดใจแสดงได้ดีทุกฉากทุกตอนพี่น้องคะ นี่คือเลือดศิลปินในโตของเด็กน้อยมหัศจรรย์ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่มีความสามารถพิเศษหลายอย่าง แล้วทุกมื้อนี้พี่น้องคะ บอกเลยว่า ความสามารถของอ๊ะอาย สกุณาพรไม่เฉพาะลำ บ่เฉพาะร้อง แล้วบทบาทการแสดงช่วงนี้พี่น้องคะ เดอะซีรีส์ที่เป็นหนังสั้นละครสั้น ที่น้องกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ถือว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นศิลปินตัวน้อยที่พลิกคาแรคเตอร์ได้หลายบทหลายบาท ถือว่าสุดยอดมากๆ กับสาวน้อยคนเก่ง เป็นบุญเป็นวาสนาของพ่อจ๋าพงศกร เป็นบุญเป็นวาสนาของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นได้มีอีหยังดีๆ มาประจบพบเจอกัน แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ ปังๆ ขอให้พ่อลูกคู่นี้ อ๊ะอาย สกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกร เฮงๆ ปังๆ พี่น้องคะ ขอให้ไปไสมาไสมีแต่คนฮักคนเมตตา สำหรับอ๊ะอาย สกุณาพร สาวน้อยมากความสามารถของเฮานะคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ไปไสมีแต่คนฮักคนแพงพี่น้อง เพราะความสามารถในโตของอีหล่ามากมายเหลือเกิน พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็มาเว้าถึงความเก่ง ความสามารถ และก็ความพิเศษในโตของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร มาฝากแฟนคลับ FC หวังว่าแม่ๆ แฟนคลับ FC ของหลายๆ บ้านคงสิเมตตาอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรไปจั่งซี้โดนๆ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ